สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ หรือจะเรียกผมว่าอาจารย์เจตก็ได้นะครับ หลายคนจะคุ้นเคยในบทบาทผมเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับผมจบการศึกษาก็ที่เนี่ยครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับในสาขาวิชาพันธุศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์บัณฑิตครับ จากนั้นก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพครับ แล้วก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับที่ประเทศสหราชอาณาจักรนะครับที่สกอตแลนด์ครับที่เมืองเอดินบะระก็เลยชื่อมหาวิทยาลัย University of Edinburgh ครับแล้วก็กลับมาก็มาทำงานที่ภาควิชาครับงานสอนประจำของผมจะสอนทางด้านชีววิทยาเน้นหัวข้อวิวัฒนาการนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาทำทำพวกเกี่ยวกับเพจครับพวก Facebook นะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ว่าเรื่องไหนจริงไม่จริงยังไงบ้างนะครับชื่อเพจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตนะครับติดตามได้ครับ เนื้อหาที่จะคุยกันวันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับก็มีหลายหัวข้อหลายประเด็นครับอาจจะพูดเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ว่าคืออะไรนะครับที่เรารู้จักฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยนิยามจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยคืออะไรครับเสร็จแล้วเราจะพูดถึงเรื่องของกระบวนการคิดการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ว่าในแนวทางที่เราทำอยู่เนี่ยมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายังไงบ้างนะครับประเด็นน่าสนใจประเด็นก็คือเรื่องของความเสี่ยงครับที่มนุษยชาติเรากำลังเจอตอนนี้ เรามีปัญหาอะไรบ้าง เรามีทางออกอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเราครับรวมทั้งเรื่องของการใช้หลักคิดทางวิทยาศาสตร์ในการใช้กับชีวิตของเราด้วยนะครับและสุดท้ายจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะเป็นพลเมืองที่ดี มีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมยังไงบ้างครับในหัวข้อแรกนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรครับวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกว่า science เนี่ยครับดูตามวิกิพีเดียนะครับก็บอกว่ามันคือความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในธรรมชาติ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตครับนอกจากนั้นยังเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการประมวลความรู้พวกนี้ด้วยว่าประมวลออกมายังไงบ้างนะครับและทั้งหมดเนี่ยกระบวนการนี้จะเรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็รวมทั้งองค์ความรู้ที่เราได้มาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าวิทยาศาสตร์นี่รวบรวมทุกๆอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องตัวความรู้ด้วย แล้วก็เรื่องของวิธีการเรื่องของการประมวลความรู้ด้วยครับ วิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมองในสองด้านก็ได้นะครับอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการศึกษาวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินะครับบางคนเรียก natural science นะครับหรืออาจจะมีการพูดถึงวิทยาศาสตร์ประยุกต์หรือ applied science เข้าไปก็ได้ครับเพราะคำว่า science เนี่ยที่เราใช้กันมานานเนี่ยครับมันมาจากเรื่องของคำว่าเป็นภาษาละตินคำว่า scientia นะครับซึ่งในอดีตการตั้งแต่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันคือวิธีการในการที่จะใช้ในการหาทางอธิบายตั้งทฤษฎีตั้งกฎต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราทดลองได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราเห็นในธรรมชาติได้หรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ตั้งแต่สมัยก่อนเขาคิดนะครับแต่ว่าเพราะว่าต้องมีการพัฒนาต่อยอดกันมาเช่นเขาบอกว่าถ้าเกิดจะทำนายได้พวกนี้มันต้องมีการใช้คณิตศาสตร์ในการเป็นภาษาในการอธิบายสื่อสารด้วยหรือเปล่า หรือบางคนบอกว่าเออเราทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ด้วยไหมเพราะมันยังไม่เกิดนะแต่ว่าทำนายได้ด้วยหรือเปล่าก็เริ่มมีการคิดมองรวมๆว่าเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับฉะนั้นต่อมาเนี่ยเขาเลยบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของการที่ใช้หลักทางปรัชญาเข้ามาช่วยคิดเพื่อเห็นภาพวิทยาศาสตร์ด้วยอย่างเช่นที่นิยมพูดกันตอนหลังมากจะชื่อว่าของของคุณคาร์ล พอปเพอร์นะครับคุณคาร์ล พอปเพอร์เนี่ยพูดไว้ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยนะมันจะแตกต่างจากศาสตร์อื่นๆนะก็คือว่ามันเป็นศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเท็จได้อันนี้ฟังดูแปลกมากเลยนะครับเขาเรียกว่า falsifiability คือถ้าเกิดคุณต้องเชื่อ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 อย่างเดียวแล้วไม่มีการพิสูจน์เลยว่าเป็นเท็จเนี่ยอันเนี้ยเขานับว่ายังไม่เป็นวิทยาศาสตร์แต่ถ้าเกิดคุณพิสูจน์ได้นะมันมีแนวทางพิสูจน์ได้นะว่าจะเป็นเท็จนะมีการแก้ไขได้อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นก็เป็นปรัชญาที่น่าสนใจครับฉะนั้นปรัชญาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเลยทำให้เราเริ่มเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นว่าตัววิทยาศาสตร์เองนะบางคนบอกว่าเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ไหมนะบางคนบอกว่าดูดวงทำนายดวงดูลายมือเป็นโหราศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์แบบนึงก็บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ใช้หลักของคาร์ล พอปเพอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่าคุณต้องไม่ต้องเชื่ออย่างเดียวนะแต่คุณว่ามีวิธีพิสูจน์ด้วยว่ามันไม่จริงด้วยเนี่ยฉะนั้นโหราศาสตร์ก็อาจจะไม่ใช่วิทยาศาสตร์ได้นะครับเราอาจจะมองความชัดเจนมากขึ้นว่าเออจากความรู้วิทยาศาสตร์ตอนนี้เราจะไปประยุกต์ใช้ยังไงมันมีประโยชน์อะไรได้มากขึ้นเมื่อเราเข้าใจว่าวิทยาศาสตร์คือไงนะครับทีนี้เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าวิทยาศาสตร์ก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับก็เป็นกลุ่มของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฟิสิกส์เคมีชีวะที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับอย่างผมสอนชีวะเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยมีเรื่องของกายวิภาคศาสตร์เรื่องของ ชีวะโมเลกุลภายในร่างกายก็มีนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะมีวิทยาศาสตร์ประยุกต์ก็คือ applied science ก็ได้นะครับวิทยาศาสตร์ประยุกต์คืออะไรอย่างเช่นวิศวะนะครับวิศวกรรมศาสตร์ก็ถือว่าเป็นการประยุกต์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปเรื่องของการแพทย์เอ่ยเรื่องของคอมพิวเตอร์เอ่ยพวกนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ประยุกต์บางคนยังแยกย่อยเป็นเป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพเป็น health science ก็ได้นะครับและสุดท้ายเราอาจจะมองในเชิงของเทคโนโลยีก็ได้เทคโนโลยีจะค่อนข้างแยกจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็คือการเอาวิทยาศาสตร์มาสานต่อเป็นเครื่องมือเครื่องไม้สิ่งประดิษฐ์เป็นสิ่งที่เรานำไปใช้งานอันนี้เรียกเทคโนโลยีนะครับฉะนั้นนี่คือองค์ความรู้ว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรครับ